คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคุณประทีปวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับต้องบอกเลยว่าธนาคารออมสินขยันออกสินเชื่อมากๆล่าสุดมีมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับชื่อว่าสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะครับสำหรับอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับหรือพนักงานประจำสามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับให้กู้สูงสุดต่อรายอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับไม่ต้องมีหลักในการค้ำประกันนะครับไม่ต้องค้ำประกันนะครับแล้วก็ หก เดือนแรกนะครับไม่ต้องจ่ายเงินต้นจ่ายเฉพาะแค่ดอกเบี้ยนะครับระยะเวลาในการผ่อนนานสูงสุดถึง สอง ปีอ่ะมาดูคุณสมบัติกันหน่อยนะครับท่านมีคุณสมบัติเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็สามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้แล้วคุณสมบัติข้อแรกครับเป็นคนที่มีรายได้ประจำเมื่อรวมอายุผู้กู้แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระแล้วต้องไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับอันที่สองครับเป็นคนที่ทำอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการรายย่อยหาบเร่แผงลอยนะครับเมื่อรวมอายุผู้กู้แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระแล้วต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับหรือจะเป็นบุคคลที่เข้าร่วมโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรนะครับเคยไปลงเอาไว้แล้วเคยเข้าร่วมแล้วก็สามารถขอสินเชื่อตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับ มาดูเอกสาร เอกสารที่จะต้องใช้นะครับบัตรประจำตัวประชาชนกรณีมีรายได้ประจำก็ใช้หลักฐานรายเดือนล่าสุดนะครับอย่างเช่นสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับกรณีเป็นคนที่มีอาชีพอิสระเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยหาบเร่แผงลอยนะครับก็จะใช้ภาพถ่ายการประกอบอาชีพที่มีผู้ขอกู้ปรากฏอยู่ในภาพคือต้องถ่ายรูปเรากับอาชีพของเราร้านค้าของเรานะครับส่งให้ธนาคารนะครับ ทีนี้ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยนะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าหกเดือนแรกนะครับไม่ต้องจ่ายเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยฉะนั้นหกเดือนแรกเราจะผ่อนชำระเพียงแค่เดือนละเจ็ดสิบบาท ในเดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่ยี่สิบสามนะครับเราก็เริ่มจ่ายเงินต้นเงินต้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทดอกเบี้ยเจ็ดสิบบาทก็เป็นเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทส่วนเดือนที่ยี่สิบสี่นะครับเงินต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบหก บาทบวกกับดอกเบี้ยเจ็ดสิบบาทก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะรวมทั้งหมดแล้วเรากู้ สองหมื่น เราจะเสียดอกเบี้ยเพียง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับอย่าลืมนะระยะเวลาในการผ่อนนานสูงสุดถึงสองปีนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับท่านสามารถเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินหรือไปที่สาขาของธนาคารก็ได้ส่วนกรณีคนที่เคยเข้าร่วมโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรเนี่ยนะครับต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ที่ผมขึ้นให้นะครับส่วนคนอื่นที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ก็ไปที่ธนาคารหรือเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ